กระหม่อมฉันก็เคยทราบ สุภาษิตโบราณว่า บุรุษ ยามสิเนหา ก็พูดได้นะหลายลิ้น กระจกเงา แล้วพลางกอด พนอพอดและปลอดปลิ้น และหลอกเยาวนาริน
ผลิลิ้นพี่จะมีหลาย ก็ทุกลิ้นจะรุมกล่าว แสดงรักณโฉมฉาย และทุกลิ้นจะเปรยปราย ประกาศถ้อยประติญญา พจีว่า จะรักยืด บ่จางจืดสิเนหา สบถให้ละต่อหน้า พระจันทร์แจ่มนเวหน
พระกล่าวอ้างพระจันทร์นี้ ชรอยพีมิชอบกล
เพราะเหตุใดล่ะหน้ามน
เพราะเดือนนั้นมิมั่นคง ณข้างขึ้นสีหงายแจ่ม